สวัสดีครับ พบกับ B3N Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟ Minecraft เองนะครับ เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับ ก็การเปิดครั้งนี้ครับจะเป็นฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ เดี๋ยวเปิดในเว็บนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ขั้นแรกครับให้เราเข้า Google แล้วพิมพ์คำนี้นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับเมื่อกดเข้ามานะครับ จะขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดเข้ามาเล่น แล้วถ้าเราล็อกอินนะครับ จาก Google หรือ Facebook ก็นะครับ ผมเอา Facebook แล้วกัน ครับมาหน้าแบบนี้ครับ ให้เราเขียนชื่อผู้ใช้นะครับ จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ อย่างผมใช้ชื่อในเกมนะครับ แล้วก็อ้าวอ๋อ ผมใช้ไปแล้วนี่ แล้วก็ให้ยอมรับอันนี้นะครับ แล้วกดสมัครสมาชิกเลยนะครับ ก็จะมาหน้าแบบนี้ครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่านะครับ ก็ไปที่รูปฟันเฟืองอันนี้นะครับ แล้วเข้าไปที่อันนี้นะครับ แล้วเลือกเวอร์ชันที่เราต้องการจะเล่นนะครับ อย่างผมเลือกอ่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดเก้า นะครับ แล้วกดติดตั้งใหม่นะครับ อันนี้นะครับผมกดผิด โอเคครับ ก็จะเรียบร้อยนะครับ ต่อไปไปการให้ โอ พี แล้วนะครับ ก็ไปที่รูปนี่ครับ เป็นรูปคนสามคนผู้เล่น กดเข้าไปนะครับ แล้วกด โอ พี นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเราในเกมไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปเลยครับ ต่อไปเป็นการเปิดเซิร์ฟเลยนะครับ ไปที่รูปเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นรูปจรวด ส่วนอันนี้นะครับ กดที่ดินสอนี้ครับ สามารถแก้ ไอ พี เซิร์ฟได้นะครับ ตัวนี้เป็นการเพิ่มจำนวนผู้เล่นสูงสุดนะครับ เดี๋ยวผมเอาแค่ ห้า แล้วกันนะครับ โหมดก็ Survivor นะครับ ความยากก็แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนอันนี้ครับ ถ้าเกิดเราเปิดอันนี้ใช่ไหมครับ ก็เถื่อนสามารถเล่นได้ด้วย แล้วก็เราปิดไว้จะเล่นได้เฉพาะ ไอ ดี แท้นะครับ ก็เปิดไว้นะครับ whitelist คือผู้เล่นที่เราเลือกเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มีอยู่ใน whitelist คือไม่สามารถเล่นได้ นี่ก็เลือกตามแล้วแต่เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเปิดเซิร์ฟเลยนะครับ ก็ไปที่รูปเซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วกดเปิดเลยครับ กดตกลงนะครับ อันนี้กดแจ้งเตือนก็ได้นะครับ แล้วเราก็รอเสร็จนะครับ รอประมาณ หนึ่งนาทีถึงสองนาทีครับ ไม่นานเท่าไหร่ โอเคครับ อันนี้ถือว่าเปิดเซิร์ฟเสร็จนะครับ ส่วนเวลาที่นับถอยหลังนะครับ คือเราจะเข้าไปในเซิร์ฟครับ ถ้าเกิดเราไม่เข้าภายในอันนี้ คือเซิร์ฟจะปิดอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเราเข้าไปแล้วก็จะเซิร์ฟยาวเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ก๊อป ไอ พี อันนี้นะครับ ครับ เมื่อเราก๊อปลิงก์มานะครับ ให้เราเข้าได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็ต้องรอโหลดโลกสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็จะได้แล้วนะครับ แบบนี้ ก็เดี๋ยวจะลองเอารหัสอื่นมาเข้าให้ดูนะครับ นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งของผมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะมีสามารถเพื่อนเข้ามาเล่นได้แล้วนะครับ ไหนแล้วผมเดินไปหาผมอีกตัวหนึ่งก่อนนี่นะครับ อีกตัวหนึ่งของผมนะครับ ก็เจอกันแล้วนะครับ ก็สามารถเล่นด้วยกันได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยสามารถสอบถามได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ก็อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสอนอะไรก็สามารถพิมพ์มาใต้เมนต์ได้นะครับ ก็สวัสดีครับ แล้วก็ผมรับทำปกเครดิตนะครับ ก็จะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire หรือเกมต่างๆนะครับ ก็รับทำครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบ wallet ถึง ยี่สิบ wallet ครับ แล้วก็รับทำปกคลิป YouTube นะครับ ก็ ห้า wallet ถึง สิบ wallet ครับ ก็งานอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ ก็จะพยายามทำครับ ถ้าจะทำก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ หรือ Facebook นะครับ ก็สวัสดีครับ